สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ในรายการ Harry Review วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันมาบ้างครับ เพราะว่าปกติแล้วเราจะรีวิวพวกเสื้อฟุตบอลใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับ การสั่งของสั่งซื้อสินค้านะครับ ในโปรโมชั่นล่าสุดเลยที่ Adidas เขาจัดขึ้นมานะครับ นั่นก็คือช่วง Black Friday นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ ช่วง Black Friday ที่จัดขึ้น 26 พฤศจิกายน ถึง 29 พฤศจิกายนนะครับ ที่ผ่านมาเราได้อะไรกันมาบ้าง โปรโมชั่นที่จัดขึ้นมานั้น โอ้โห มันยั่วยวนเหลือเกินครับ ไปดูดีกว่าครับ unbox ว่าเราได้อะไรกันมาบ้าง ในราคาเท่าไหร่ไปจ้า มาเลย unbox เลยครับ แกะให้ดูเลยครับ นี่ยังไม่รู้เลยนะครับ เนี่ยว่าแบบ เราได้ตรงปกหรือเปล่า โอ้โหกรีดกันสดๆเลยนะครับนี่ฟืบ กรีดตรงไหนวะเนี่ย กรีดกันเลย ระวังเข้าเนื้อนะครับ บอกใครครับ บอกตัวเองนี่แหละครับ ฟืบ ฟืบ แกะกล่อง unbox นะครับ Black Friday ชิ้นแรกที่ได้ก็คือแอน ฟึบ อะไรกันครับเนี่ย กางเกงในครับ ได้กางเกงในครับผมนี่ครับเป็นAdidas Performance นะครับ Underwear หรือว่า Boxer นั่นเองครับ นี่ครับได้มาครับอันนี้ในราคา 900 บาทนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะขึ้นราคาที่มันลดแล้วนะครับ เอาไว้ให้นะครับผม ชิ้นแรกผ่านไปนะครับ ไปกันที่ชิ้นที่ 2 นะครับแอนแนนแนนว้าว ลูกฟุตบอลก็มา นี่ ลูกฟุตบอลก็มาครับผม โอ้โห บูบี้มาเลยครับ แล้วยังไงวะเนี่ย แล้วจะเติมลมยังไงวะเนี่ย มาบูบี้อย่างนี้ อีหยังวะ ฮาซันบอกอีหยังวะ อะไรครับในนี่ของลูกชายครับ โอ้โหทำไมมันบูบี้มางี้วะเนี่ย แล้วจะไปเติมลมที่ไหนวะเนี่ย จะไปเติมลมที่ไหนอะลูก ดูดิของหนูมาบูบี้เลยอะอันนี้ก็ เราได้มาในราคาป้ายเท่าไหร่อะลูก เดี๋ยวขึ้นมาให้ดูนะ ของหนูของฮาซันเองครับ ของฮาซันเองครับ500นะครับอันนี้500ลูก500แผ่นไปซีนี่ มีเด็กล่าเริง มีเด็กล่าเริง นอนดูอยู่ของหนูเอง ของฮาซันเองครับ ของฮาซันเองครับ สุดยอด เดี๋ยวขึ้นราคาให้ดูนะครับ ชิ้นที่2ผ่านไป ไปกันที่ชิ้นที่3แอนแอนแอนว้าว เป็นrunning men นะครับ On the Run นะครับ เป็นกางเกงวิ่ง Adidas นะครับอันนี้ไซส์ M ราคาป้ายก็ 900 บาทนะครับ แต่ว่าเราได้มาในราคาเดี๋ยวขึ้นให้ดูครับผมผ่านไปครับชิ้นที่3กางเกงวิ่ง ชิ้นที่4ชิ้นสุดท้ายครับผมไม่มีอะไรแล้วนะครับ เป็นปึ๊บกางเกงอีกเช่นกันนะครับ เป็น กางเกงเชลซีครับตัวนี้เป็นกางเกงขาสั้นนะครับ ในราคา 800 บาทไทยนะครับผม ส่วนราคาที่ลดมานั้นจะเป็นยังไงกันบ้างโอ้นี่เป็น Aero Ready นะครับ เหมือนเป็นเทคโนโลยีที่แมนเชสเตอร์จะใช้เหมือนกันเลย Adidas แล้วก็มีป้ายห้อยเป็นตัวเชือกกล้วยเหมือนกับแมนยูเลย ตัวนี้เป็นจากวัสดุ อ๋อแกะออกมาเลยเหรอครับลืมไปแกะออกมาได้นี่หว่าของเราเอง <laughs> ของเราเองนี่หว่าแกะเลย
เพื่อ
แกะเลยลืมไปครับผม แกะออกมาครับ นี่แอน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 นี่ครับกางเกงครับอันนี้จะเป็น ไซส์ M นะครับผมไซส์ M นะครับตัวนี้ แล้วก็ เขาก็บอกขนาดไว้ว่าขนาดกลางนะครับเทคโนโลยี Aero Ready ใช้เกี่ยวกับทางด้านของวัสดุรีไซเคิลอัมมู อัมมูนี่ครับ ข้างๆก็จะเป็นมีกระเป๋าด้วยนะครับนี่ข้างในก็เป็นดังนี้ นี่เลย เป็น Prime Green ครับอยู่นี่นะครับ Made in China ครับ แล้วก็ตัวนี้เราก็ลืมไปว่าแกะได้นะครับเพราะว่ามันคือของเราครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับอันนี้จะเป็นกางเกงวิ่งเลยครับ เป็นกางเกงวิ่งเลยอันนี้ แอนแอนนี่เลยครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกางเกงวิ่งเลยเป็นเชือกกล้วยเหมือนกันอยู่ในกลุ่ม Prime Green เหมือนกันนะครับตัวนี้ ไซส์ก็จะเป็นไซส์ M แล้วก็เขาจะบอกขนาดตรงนี้ต้องดูให้ดีนะครับว่ามันจะ ขนาดกลาง5นิ้วเนี่ยความยาวอะไรเงี้ย M5 บางคนอาจจะงงมันคือ5นิ้วนะครับ นี่ ก็เป็น Aero Ready นะครับก็จะมีเขียนตรงนี้ ว่า Aero Ready แล้วก็มี Adidas นะครับ3แถบเหมือนเดิมนี่แล้วก็มีกระเป๋านะครับตรงนี้ โอเคข้างในก็จะมีเชือกผูกมีทรงมีซับด้วยนะครับ เขาก็ชูในเรื่องของการระบายอากาศนะครับใช้วิ่งสบายมากแล้วก็กางเกงในนี่ต้องไหมเนี่ย <laughs> กางเกงในอะแกะเลยแล้วกันกางเกงใน Adidas นะครับวันนี้เขาก็ชูในเรื่องของ คือปกติแล้วผู้ชายมักจะมีปัญหาในเรื่องแบบมันจะม้วนขึ้นครับเนี่ยตรงเนี้ยมันจะแบบมันม้วนขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นแบบแหนมป้ายย่นอะตรงเนี้ยแล้วเราใส่กางเกงยีนอะไรเงี้ยมันก็จะเห็นชัดมากแต่เขาบอกว่าอันเนี้ยมันจะไม่ม้วนขึ้นแล้วก็เป้ามันเปิดได้เปิดยังไงวะเปิดฉี่ได้เลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวต้องลองดูนะครับเป็นยังไงแต่ ก็เดี๋ยว
มีใส่
มี
ใส่ <laughs> ใส่รีวิวให้ดู
ใส่ <laughs> ไม่ไหวครับผมไม่ไหวครับใส่มาลองฉี่ให้ดูหรือว่าลอง
<laughs> ใส่ รีวิวไง
โอ้โหรีวิว ก็เดี๋ยวไปลองดูก่อนแล้วกันครับวันนี้ว่ามันจะม้วนหรือเปล่าว่ามันจะดีอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะครับกางเกงใน Adidas ตัวนี้ ก็เป็นไซส์ M นะครับ Made in Indonesia นะครับ นี่ครับผม โอเคก็มี3สีลองเลือกดูได้ อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ สำหรับโปรดีๆที่เราได้มาเป็นโปรโมชั่น Black Friday นะครับของ Adidas เดี๋ยวสิ้นปีนี้ไม่รู้ว่าจะมีโปรอื่นหรือเปล่านะครับก็ลองไปติดตามกันดูได้ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรกันนั้นกองเชียร์เชียร์อยู่คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ฝากติดตามช่องเรานะครับ SeeดูYouLike วันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีครับ เรียบร้อยค่ะ นี่ให้กำลังใจป๊าป๊าเหรอลูกให้กำลังใจป๊าป๊าเหรอลูก